เรียกกูมาแล้วอย่ายอมแพ้ล่ะ กูจะกินให้หมด ไม่ว่าจะพระหรือคน
อาตมาขอให้ชีวิตทุกชีวิตที่ถูกสังเวยให้กับปอบตนนี้ จงประสานพลังแรงกายให้กับอาตมา สู้กับสิ่งชั่วร้ายตนนี้ให้พ้นผ่านไปได้ด้วยเถิด
มันพุ่งร่างไปที่ตัวของเจ้าอาวาส
กูไม่ยอม กูจะไม่ยอมตาย
หลายวันผ่านไป หลังจากเหตุการณ์ประหลาดในหมู่บ้านคืนนั้น คืนที่เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับ เสียงกรีดร้อง และกลิ่นคาวเลือด ทั้งทิดน้อยและเจ้ายอด พยายามจะเชื่อว่าทุกอย่างเป็นเพียงฝันอันเลวร้ายเสีย พวกเขายังรู้สึกถึงสัมผัสของโคลนหนืดใต้ฝ่าเท้า แต่ไม่ว่าจะพยายามลืมแค่ไหน ความรู้สึกนั้นก็ยังอยู่ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ มันไม่ได้หายไปไหนเลยจริงๆ
ทิดน้อย ข้าหิวอีกแล้วว่ะ
ทิดน้อยเงยหน้าขึ้นช้าๆ เอ่ยวาจาตอบกลับเพื่อนอย่างไร้เรี่ยวแรง ข้าก็เหมือนกัน ข้าวปลาอะไรก็กินไม่ลงเลย มันขมไปหมด มีแต่เลือดสดๆ ที่รู้สึกว่ามันช่างหอมหวานเสียเหลือเกิน ทั้งสองคนเงียบลงอีกครั้ง มีเพียงกลิ่นไหม้ปนคาว ของเนื้อสัตว์ที่กำลังย่างกันชวนน้ำลายไหลเยิ้ม
สรุปว่าเราจะไม่กินไอ้ด่างตัวนี้ใช่ไหม ข้าอุตส่าห์ไปทุบมันมาจากหลังบ้านน่ะ
เจ้ายอดพูดพลางยกชิ้นเนื้อทั้งตัว ที่ไหม้เกรียมชูขึ้นมา ตอนนี้ ก็ต้องทนกินไปก่อนแล้ววะ แต่ถ้าเลือกได้จริงๆอ่ะ ข้าอยากกินแต่ เลือดสดๆหรือเนื้อคนเท่านั้น
เลือดสดๆหรือเนื้อคนเท่านั้น
ทั้งคู่เอ่ยปากพร้อมกันโดยไม่ต้องลังเล จากนั้นมาทิดน้อยเริ่มมีอาการประหลาด ผิวหนังของเขาลอกเป็นแผ่นๆราวกับงู ที่ผลัดคราบใต้แสงไฟ เห็นได้ชัดว่า ผิวที่เคยเป็นสีแทนเข้ม กลับกลายเป็นซีดเผือดคล้ายซากศพ ดวงตาของเขาขุ่นมัว ราวกับคนตาบอด แต่ในความมืดกลับสามารถมองเห็นทุกสิ่ง ได้อย่างชัดเจนยิ่งกว่าตาเปล่า ขณะที่เจ้ายอดกลับเริ่มได้ยินเสียงคนเรียกชื่อ ในป่าท้ายหมู่บ้าน
ยอ ยอด
เสียงหญิงแก่แหบพร่า ดังก้องในหูของเขา ทั้งที่ความเป็นจริง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงนั้น ก็ยังคงกระซิบ เรียกซ้ำๆอยู่หลายหน
ยอด ยอด
จู่ๆหญิงชราหน้าตาน่ากลัว ยืนจ้องอยู่หน้าประตู หญิงชรายืนเขม่นตามองมาที่พวกเขาเงียบๆทันใดแสงสลัวจากหลอดไฟเก่าๆเกิดกระพริบดับๆติดๆทันใดนั้นเจ้ายอดและทิดน้อยกลับสะดุ้งตื่นพร้อมกัน เหงื่อชุ่มท่วมใบหน้า ชายทั้งสองนั่งกอดเข่านอนไม่หลับจนถึงฟ้าสาง เรื่องราวร้ายๆยังไม่จบสิ้น กลางดึกคืนหนึ่ง มีข่าวร้ายในหมู่บ้านเกิดขึ้น
ทุกคนทุกคนทุกคนรีบเตรียมอาวุธอุปกรณ์ช่วยกันออกตามหาไอ้จ้อยกันเร็วเข้าก่อนที่มันจะสายเกินไปอ่ะ
ชาวบ้านเร่งช่วยกันออกตามหาเด็กชายวัย10 ขวบ ที่หายตัวไปอย่างลึกลับ พ่อแม่ร้องไห้ระงมแทบขาดใจ ผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านตามหากันทั่วทั้งป่าและลำคลอง คบเพลิงและไฟฉายส่องสว่างไปทั่วบริเวณ จนรุ่งสางของอีกวันชาวบ้านที่ตื่นเช้าออกไปดูตาข่ายดักปลากลับเห็นภาพน่าสยดสยอง ศพของเด็กชายนอนสิ้นใจอยู่ในป่าทึบหลังหมู่บ้าน
เฮ้ยตาเถน ตายแล้วว่านี่มันศพไอ้จ้อยนี่ ใครมันทำกับเด็กได้ถึงเพียงนี้วะ เอ็งมันช่างน่าสงสารจริงไอ้จ้อยเอ้ย
ชาวบ้านรีบเร่งฝีเท้าวิ่งไปบอกผู้ใหญ่บ้านและพ่อแม่เด็กมาจุดเกิดเหตุ เสียงร้องไห้ดังระงมของครอบครัวจ้อยสร้างความอนาจใจ ให้กับคนในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก หลังจากพบศพจ้อยเด็กชายวัย10 ขวบ ก็มีศพต่อไปเกิดขึ้นเรื่อยๆสภาพศพเป็นเหมือนกันทุกราย กลางลานหน้าวัดค่ำนั้นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังพูดคุยกันอย่างเงียบๆด้วยความหวาดหวั่นใจ
เอ็งสังเกตไหม ทุกศพที่ตายช่วงนี้ไม่เคยมีรอยกัดไม่มีบาดแผลอะไรทั้งนั้น แต่มันเหมือนโดนสูบเลือดหรือวิญญาณไปหมดแล้วอ่ะ ข้ายังจำหน้าศพไอ้แดงได้ ตาเบิกโพลงเลือดติดปากแล้วอ้าปากค้าง เหมือนกำลังกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงไหนเล็ดลอดออกมาเลย มันไม่ใช่แค่ศพธรรมดาแล้วล่ะลูกเอ้ย นี่มันเหมือนคำสาปผีมากกว่า แล้วเอ็งไม่เห็นหรือไง ไอ้ทิดน้อยกับไอ้ยอด พอตกกลางคืนแวบไปไหนไม่รู้กันทุกคืน เมื่อคืน ข้าเห็นมันสองคนเดินกลับมาตอนตี 3ปากแดงเหมือนเปื้อนเลือด แล้วมันยังยิ้ม ยิ้มแบบ ไม่ใช่มนุษย์อีกนะ
หลังจากบทสนทนาเหล่านี้ทำให้ชาวบ้านเกิดใจคอไม่ดีต่อชายสองคนนี้จนหมายหัวให้เป็นตัวอันตรายประจำหมู่บ้าน เรื่องการตายของชาวบ้านดูเหมือนจะเงียบลงไปพักใหญ่ แต่แล้วเหมือนบางสิ่งชั่วร้ายกำลังคืบคลานมาเยือนอีกครั้ง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย หลานข้าหายตัวไป มันเดินตามข้าอยู่แท้ๆ อยู่ดีๆมันก็ไม่อยู่แล้ว ไม่มีเสียงกรีดร้องอะไรทั้งนั้น มันหายไปเงียบๆเลย
ฟ้าเด็กหญิงวัยเพียง8 ขวบ หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังออกไปเก็บฟืนกับยายในตอนเย็น ยายกลับมาเพียงลำพัง แก่มือไม้สั่น ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวั่นใจ คืนนั้นชาวบ้านต่างพากันออกตามหาคบไฟสาดแสงสลัวระหว่างต้นไม้ พร้อมเสียงเรียกชื่อว่า
ฟ้า ฟ้าเอ้ย ฟ้า
ดังระงมไปทั่วป่าแต่ไม่มีเสียงเด็กหญิงสะท้อนตอบกลับมาเลยสักครั้ง ทันใดนั้นชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นสุดเสียง ด้วยน้ำเสียงสั่นระรัวตื่นตระหนก
เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้ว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 นั่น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 มันไอ้ทิดน้อยกับไอ้ยอดมันอยู่ตรงนั้น มาทางนี้แล้วพวกเรามาทางนี้แล้ว
แสงจากคบไฟนับสิบ สาดเข้าไปในเงามืดใต้โคนต้นไม้ใหญ่ ภาพเบื้องหน้าแทบทำให้ทุกคนหยุดหายใจทิดน้อยกำลังคร่อมร่างเล็กของเด็กหญิง ที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น เจ้ายอดโน้มใบหน้าลงไปชิดกับปากของเด็กหญิง เสียงดูดเลือดที่แห้งผากดังก้องในความเงียบเลือดสดๆค่อยๆไหลซึมออกจากมุมปาก ของเหยื่ออย่างช้าๆมันทั้งสองเงยหน้าขึ้นอย่างเย็นชา กระทบแสงคบไฟ ที่สาดเข้าใส่ปากที่เปื้อนเลือดสีแดงฉานที่ไหลย้อยลงมาตามคาง
ไอ้ผีหาซาตานพวกมึงมันไม่ใช่คนมึงเป็นปอบแน่ๆ
พวกมึงเนี่ยกลิ่นหอมขึ้นเรื่อยๆเลยนะ กูชักอยากจะกินเลือดพวกมึงทุกคนแล้วสิวะ <laughs> ลิ้นของพวกมัน เลียแผลบๆรอบปาก ทันใดปอบทั้งสองกระโจนใส่ชาวบ้านคนหนึ่ง แต่คนอื่นๆวิ่งกลูเข้าไปช่วยพร้อมกับเสียงตะโกนโวกเวกดังลั่น
จับมันไว้ อย่าให้มันหนีไปได้นะ
คบไฟสว่างวาบกลางความมืด ชาวบ้านหลายสิบคนพุ่งเข้าหา พร้อมอาวุธที่มีทั้งมีดปังตอและไม้ไผ่แหลม ทิดน้อยกับเจ้ายอดชะงักนิ่ง ก่อนจะสบตากันรอยยิ้มเหี้ยมโหดดวงตาทั้งสองเริ่มเปล่งแสงแดงวาบ ท่ามกลางเสียงหัวใจของชาวบ้าน ที่เต้นระรัวกลัวจนตัวสั่น ไอ้ยอด ไปเว้ย พวกมันมีเยอะทั้งอาวุธครบมืออีก ถ้าเราสู้ มีหวังถูกจับได้แง่ๆ ทั้งสองส่งเสียงคำรามลั่นคล้ายสัตว์ร้าย ก่อนจะพุ่งตัวเข้าแนวป่าไปด้วยความเร็ว ชาวบ้านวิ่งตามมันไป แต่ก็ไม่มีใครตามทัน เหมือนเงาวูบหายไปในพริบตาเสียงชาวบ้านยังคงไล่ตามกู่ตะโกนก้องไม่ลดละ
บัดนี้เข้าป่าไปแล้วตามมันไป
กลางป่าลึกยามค่ำคืน
ใครอะ เสียงใครหัวเราะวะ
ไม่รู้สิ เหมือนมันอยู่ใกล้ๆระวังตัวกันด้วยนะเว้ยพวกเรา อีกคน ตอบพลางเบียดตัวแน่นกับกลุ่ม แล้วทันใดนั้น เป็นเสียงร้องจากชายหนุ่มก่อนที่คบไฟจะดับวูบ
ชิบหายแล้วมันจัดการไอ้สิงห์ซะแล้ววะรีบหามันให้เจอก่อนจะมีศพรายต่อไป
ทุกคน เริ่มตื่นตระหนกอย่างหนัก แสงไฟ ค่อยๆดับลงทีละดวง เสียงฝีเท้าเร็วๆดังอยู่ใกล้พวกเขา แต่กลับไม่เห็นใคร เหมือนเงาบางอย่างวิ่งวนรอบกลุ่มพลันนั้น ลมเย็นๆพัดวูบมาจากแนวต้นไผ่ ขยับกรอบแกรบ
เสียงดังมาจากต้นไผ่ จับมันให้ได้นะไม่งั้นมันกินเราทุกคนแน่ๆ
หญิงชราหลับอยู่หลังแนวไผ่ รูปร่างไม่สูงนัก แต่หลังโก่งงอผมยาวปลกหน้ามันหยุดยืนนิ่ง ก่อนที่จะก้มลง แล้วเลื้อยไปกับพื้น ด้วยท่วงท่าที่ผิดจากมนุษย์
เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นเว้ย มันตัวอะไรวะเนี่ย
ตรงนั้น พวกมันมีมากกว่า 2-3 ตัว ผีปอบชราแลบลิ้นยาวเฟื้อยปากของมันแสยะยิ้มโชว์เขี้ยวเปื้อนเลือด
ชิบหายตายโหงละปอบร้ายมันไม่ใช่แค่ไอ้ทิดน้อยกับไอ้เจ้ายอดนี่หว่า หนีกันเถอะพวกเรางานเนี้ยเอาตัวรอดไว้ก่อนเถอะ พวกกูไม่ไหวแล้วเว้ย
แล้วในพริบตานั้น กลางป่ายังคงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวกลุ่มชาวบ้านที่เหลือยืนเกรงแข็งทื่อ มองไปยังพวกปอบ ที่ค่อยๆล้อมเข้ามา ทันใดนั้นเสียงคนเหยียบกิ่งไม้เดินออกมาจากพุ่มไม้ บางสิ่งกำลังเดินเข้ามาอย่างช้าๆค่อยๆโผล่ออกมาจากความมืด หญิงชรา ในชุดดำ ดวงตาสีขาวขุ่นไร้ตาดำ รอยยิ้มของแกบิดเบี้ยวฟันดำๆหักครึ่งทะลุออกมาจากริมฝีปากเหี่ยวๆ
โอ้ย ทำไมพวกมึงไม่อยู่ดีๆในที่ของตัวเองกันวะ มาหาถึงที่เลยก็ดี กูหิว
ชายชาวบ้านคนหนึ่ง ยกไม้ไผ่แหลมขึ้น แต่ยังไม่ทันได้ใช้ จู่ๆก็หงายหลังกระแทกลงกับพื้นดิน เขาสลบลงไป ด้วยมนต์ดำของปอบแก่ ชาวบ้านคนหนึ่งถือหลาวเหล็กแหลมพยายามที่จะวิ่งเข้าใส่ยายผีปอบ แต่แล้วร่างของเขา ชะงักกลายเป็นยืนนิ่งแล้วเลือดก็ไหลทะลักออกจากปากหูจมูกก่อนที่ทั้งร่างจะล้มทั้งยืน
ข้าว่า พวกเราต้องกลับไปตั้งหลักกันซะก่อนละข้าต้องไปพบเจ้าอาวาสที่วัดให้ท่านช่วยอีกแรง ถอยก็ถอยเถอะ ถอยก่อนเถอะพวกเรา พาพวกที่เจ็บไปด้วยนะ
เสียงฝีเท้าชาวบ้านถอยกลับอย่างโกลาหล แต่ก็ไม่มีใครกล้าหันหลังให้นางปอบแก่ตนนี้ ทุกคนเดินถอยหลังกลับด้วยความระแวงยายปอบ อย่างไม่กระพริบตาจนพ้นแนวต้นไม้เสียงกรีดแหลมของยายผีปอบ หัวเราะดังลั่นป่าด้วยความหลอน
ถอยทับกันเลยนะพวกมึง
หลังเสียงกรีดร้องของยายปอบหายไป เมื่อชาวบ้านกลับไปรวมตัวกันที่กลางหมู่บ้าน บ้านทุกหลังรีบปิดประตูหน้าต่าง คนที่อยู่เพียงลำพัง ถูกรวบมานอนรวมกันที่ศาลาวัด หลวงพ่อเริ่มสวดมนต์เสียงดังตลอดคืน ควันธูปลอยคลุ้งไปทางทิศตะวันตก ทันใด หมาแมวในวัดนับสิบตัว ร้องโหยหวนแข่งกับความเงียบ มีชาวบ้านในศาลาตื่นตระหนกตกใจกันระนาว จู่ๆเสียงฝีเท้าดังกึกก้องเหมือนของหนักเดินวนรอบศาลา ประตูไม้เก่าถูกเปิดขึ้นเสียงดังเอียด เจ้าอาวาสหยุดสวดแล้วหันไปมองต้นเสียง จู่ๆร่างของทิดน้อยกับเจ้ายอด ยืนอยู่ในความมืด ร่างกายดูไร้วิญญาณกำลังจ้องเข้ามาที่เจ้าอาวาสและชาวบ้านที่อยู่ในนั้นพร้อมเปล่งเสียงออกมาอย่างแผ่วเบา ช่วยพวกเราด้วย ช่วยพวกเราด้วย เพียงครู่เดียว ร่างของชายทั้งสองก็ถูกกระชากหายไปในพริบตา
ช่วยหยิบหวายอาคมมาให้อาตมาที
เจ้าอาวาสบริกรรมคาถาเรียกวิญญาณร้ายออกมา จู่ๆนางปอบแก่ปรากฏตัวประจันหน้ากับท่าน ชาวบ้านลุกแตกฮือไปรวมกลุ่มกันหลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่
เรียกกูมาแล้วอย่ายอมแพ้ล่ะ กูจะกินให้หมด ไม่ว่าจะพระหรือคน
อาตมาขอให้ชีวิตทุกชีวิตที่ถูกสังเวยให้กับปอบตนนี้ จงประสานพลังแรงกายให้กับอาตมาสู้กับสิ่งชั่วร้ายตนนี้ให้พ้นผ่านไปได้ด้วยเถิด
สิ้นคำเจ้าอาวาสชูหวายอาคมขึ้นมาเหวี่ยงใส่ปอบแก่ แต่มันไหวตัวหลบทันอย่างรวดเร็ว มันพุ่งร่างไปที่ตัวของเจ้าอาวาส แล้วใช้เท้าถีบท่านจนล้มลง ท่านผลักตัวเองขึ้นมาสู้ด้วยหวายอีกครั้ง ปากขยับบริกรรมคาถา มือตวัดหวายไปมาจนเกิดประกายไฟขึ้นมาท่านเป่ามนต์ใส่ปอบแก่จนถึงตัว คราวนี้ปอบร้ายเสียท่ากรีดร้องอย่างทรมาน
กูไม่ยอม กูจะไม่ยอมตาย มึงเข้าใจไหม
ปอบแก่พยายามฝืนตัวลุกขึ้น แต่ด้วยบ่วงเวทที่ขลังของเจ้าอาวาสทำให้ปอบตนนี้หมดแรง แล้วนอนสยบราบอยู่ที่พื้นกลุ่มชาวบ้านเห็นท่าทีว่ามันสงบลงแล้ว ก็ออกมามุงดูร่างที่กำลังสิ้นลมลงไป
อาตมาขอให้ร่างนี้ไม่มีสิ่งชั่วร้ายอยู่ในตัวตน ไม่สามารถกลับไปทำร้ายใครได้อีก เพียง
เจ้าอาวาส เป่าถอนมนต์ให้กับปอบแก่ เหลือเพียงแต่ร่างที่ไร้วิญญาณนำไปฌาปนกิจศพต่อไป หมู่บ้านแห่งนี้ก็กลับมาสงบลงอีกครั้ง ดังเดิมที่เคยเป็น
หากชื่นชอบเรื่องเล่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสยองไดอารี่ด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ